สรุปง่ายๆก็คือศาสนาของท่าน คือศาสนาของท่าน ศาสนาของท่านคือศาสนาของท่านศาสนาของเราคือศาสนาของเราอย่าได้ดูหมิ่นดูแคลนตำหนิซุบซิบนินทาเย้ยหยันเยาะเย้ยลัทธิศาสนาอื่นโดยเด็ดขาด มิฉะนั้นเจ้าเป็นผู้ศรัทธาในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นอิสลามที่ไม่สมบูรณ์ด้วยจิตวิญญาณ ไม่ได้ ห้ามก้าวก่าย แม้กระทั่งเรื่องการบริจาคเงินสร้างวัดสร้างโบสถ์ อิสลามบอกว่าไม่ได้ เพราะเมื่อเจ้าไม่ศรัทธาแล้วเจ้าจะไปสร้างได้อย่างไร ในขณะเดียวกันเงินสสสจอบตอบจ อะไรก็แล้วแต่ที่มิได้เป็นมุสลิม เราก็ไม่สามารถจะรับเงินผู้ที่ไม่ได้เป็นมุสลิมหรือเพื่อนฝูงนำเงินนั้นมาสร้างมัสยิดไม่ได้ด้วยเชกเช่นเดียวกัน อิสลามยังบอกไว้ล่วงหน้าอีกว่าโลกใบนี้จะต้องมีความคิดเห็นเชื่อศรัทธานี่ที่แตกต่างกัน ไม่น้อยกว่า73กลุ่ม บนโลกใบนี้จะมีความเชื่อที่แตกต่างกันเนี่ย73กลุ่ม และใน73กลุ่มนั้นเนี่ยมีการแยกแยะต่อกัน อะไรจะไม่เกิดปัญหาบนโลกใบนี้ที่มีความเชื่อที่แตกต่างกัน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวในอัลกุรอานอีกว่า ท่านทั้งหลาย จงเชื่อและศรัทธาในศาสนาของเรา และจงให้เกียรติในคนที่เชื่อและศรัทธาที่ไม่ใช่ศาสนาของเรา แต่ถามว่าทำงานกิจกรรมร่วมกันได้ไหมเป็นที่อนุญาตที่จะร่วมคิดร่วมทำในเรื่องของคุณธรรมและจริยธรรม แต่เวลาปฏิบัติศาสนธรรมแล้วข้อแตกต่างตรงนี้แหละเป็นข้อดีที่จะเกิดขึ้น ในเรื่องการอยู่ร่วมกัน ถามว่าอิสลามไปลอยกระทงได้ไหมไม่ได้และทำไมมีผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองไปลอยกระทงก็เขาทำเพราะเขาทำทำไมอิสลามดูหมอได้ไหมผูกดวงได้ไหม ไม่ได้แล้วทำไมเขาไปทางเหนือทางใต้ทางอีสานไปผูกจังเลยว่าจะเป็นโน่นเป็นนี่ได้ไหม เขาทำ ไม่ใช่อิสลามอนุญาตถือว่าคนเหล่านั้นเป็นการตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเขาผู้นั้นมีที่พำนักอย่างเดียวในอัลกุรอานบอกว่าคือนรก คือนรกฉะนั้นจึงอยากจะเรียนกับพี่น้องทั้งหลายว่า เรื่องของอิสลามนั้น เป็นศาสนาแห่งความสันติ ถามว่าคาร์บอมได้ไหม พลีชีพได้ไหม ไม่มีในอิสลาม อิสลามบอกว่าคนหนึ่งคนใดฆ่าเขาตาย คนนั้นต้องถูกฆ่าตายตาม และทำไมเราต้องไปคาร์บอมปั้งเข้าไป ต้องการให้คนกลุ่มนี้ตายซึ่งเขาเหล่านั้นไม่รู้เรื่องด้วยและเราไปฆ่าเขาฉะนั้นพลีชีพไม่มีอิสลาม คาร์บอมไม่มีอิสลามแค้นต้องชำระด้วยแค้นไม่ใช่อิสลามการที่สำคัญที่สุดของอิสลามคือการให้อภัย ให้สติ ให้ทรัพย์ ทั้งหมดนี้คือการให้ของระบบอิสลาม ฉะนั้นข้อเท็จจริง นำมาจากไหน ต้องนำไปหาอัลกุรอาน 1,400 กว่าปี วิถีชีวิตที่สมบูรณ์หาจากไหน วิถีชีวิตของท่านศาสดามูฮัมหมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่แหละครับ ปัญญา ก่อให้เกิดจิตที่ดี จะแก้ปัญหากายภาพ จะแก้ปัญหาของสังคม ภาวะสุขภาวะทางปัญญา ต้องมาจากศาสนาครับ ขอบคุณครับ